เหตุการณ์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวของคนที่มีคอนโด แล้วก็อยากจะปล่อยเช่าคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
เธอบอกว่าเธอมีการปล่อยคอนโดมิเนียมห้องนี้เนี่ยให้กับลูกค้าสาวรายหนึ่ง ซึ่งเอาละพออยู่อาศัยกันไปเดือนละ
ค่ะ
12,000นะคุณตาไม่ธรรมดา
อือฮึ
เดือนละ 12,000ฮะเขามาทราบว่าลูกค้าสาวรายนี้ทำผิดเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้ เขาบอกว่าห้ามเลี้ยงสัตว์ในห้องพักห้องนี้นะฮะ
ค่ะ อือฮึ
แต่มาทราบทีหลังว่าผู้เช่าเนี่ย แอบเลี้ยงแมว
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะมันผิดเงื่อนไขเลี้ยงแมวไม่ได้ผิด แต่มันผิดตรงที่ว่าที่อยู่เขาไม่ให้เลี้ยง
อา
แล้วอึแมวเนี่ยมันไปสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนข้างห้อง ก็คือมันส่งกลิ่นมาก ก็คืออาจจะไม่ได้ทำความสะอาดหรืออะไรก็ตามนะฮะเขาบอกว่าหลังจากนั้นเลยเขาพยายามจะเข้ามาคุยกับผู้เช่ารายนี้ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย
อืม
แต่ที่น่าตกใจคือพยายามจะผลัดไปผลัดไปผลัดไป จนกระทั่งเธอบุกมาที่ห้องแล้วเจอสภาพนี้ครับ
นี่ครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับ สภาพห้องนะครับผม นี่เคยเห็นแต่ อะไรอะ นี่เคยเห็นแต่ในทีวีอะ นี่นะครับ แม่บ้านคือแบบไม่ไหวเลยครับแม่บ้านแบบอ้วกกันเป็นแถวแล้วครับ
คือมันหนอนทั้งนั้น มันไม่มีโต๊ะเต๊ะพังหมด
คุณเบนซ์ทำไมเหมือนได้กลิ่นด้วยเลยอะ
เป็นทีวีคุณ <laughs> เป็นรุ่นใหม่
<chuckles> แล้ว โอ้โฮคือส่ง
<laughs> เหมือนจะมีกลิ่นใช่ไหม
คุณแม่บ้านสู้ชีวิตมากเลยเนาะ
คือทำงานไป้เก็บขยะไปเคลียร์ห้องไปแหยะไปนะฮะ
โอ อืม
ไม่สามารถติดต่อ
ไม่ไหวเลยครับแม่บ้านแบบอ้วกกันเป็นแถว
ผู้เช่าคนนี้ได้นะครับนี่คือห้องพักของคุณรัชชานนท์นะฮะ ตัวเจ้าของห้องเป็นผู้ชายนะฮะพี่ผู้ชายปล่อยคอนโดนี้ 12,000 เมื่อปีที่แล้วให้กับน้องผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนักศึกษาสาว หน้าตาดีมาก
ค่ะ
คุณรัชชานนท์บอกอย่างนี้นะฮะหน้าตาดีมากบุคลิกภาพดีดูมีฐานะแต่ก็จ่ายค่าเช่าไม่ตรงตั้งแต่เดือนแรกก็เอาละไม่ได้ว่าอะไรน้องก็น่ารักด้วยอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะแต่หลังๆน้องกลับทำผิดเงื่อนไขการเช่ามากขึ้นเช่นจ่ายไม่ตรงบ้างนะฮะตอนแรกบอกอยู่คนเดียวสักพักเอาผู้ชายมาอยู่ด้วยเอาไม่เป็นไรเรื่องส่วนตัวแล้วก็มีการบอกว่าแฟนหนุ่มที่เอามาอยู่ด้วยเนี่ยเป็นนักแสดงอีก
อืม
ต้องซื้อใหม่
ซึ่งช่วงหลังแฟนหนุ่มเป็นคนรับผิดชอบค่าห้องให้กับน้องคนนี้แล้วน้องคนนี้ก็แอบเอาแมวมาเลี้ยงอีกจนถูกลูกบ้านคนอื่นร้องเรียนทางคอนโดไปบอกว่าเหม็นกลิ่นอึแมวมากๆก็เลยติดต่อพูดคุยกันนะฮะสุดท้ายกลายเป็นว่าน้องคนนี้พยายามบ่ายเบี่ยง
ค่ะ
ผลัดกันนัดวันนี้ก็เลื่อนนะฮะเลื่อนไปเรื่อยๆจนสุดท้ายไปตรวจสอบดูคุณผู้ชมฮะอย่างที่เห็นเลยเขาบอกว่า
อืม
พอไปเปิดห้องเจอในลักษณะแบบนี้ต้องจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดถึง3คนนะครับแล้วแต่ละคนเนี่ยผลัดกันไปอ้วก
ค่ะ
เพราะห้องเหม็นมากนะครับความเสียหายเบื้องต้นมากกว่า 100,000 บาทมีบางสิ่งบางอย่างในห้องเฟอร์นิเจอร์หลายอย่างเนี่ยพังเสียหายประตูก็พังพื้นก็พัง
ค่ะ
ผนังก็เสียนะฮะตอนนี้ห้องทำความสะอาดใหม่หมดแล้วล่าสุดน้องโป้งสุวิพัฒน์นี่ผู้สื่อข่าวเราไปเจอคุณรัชชานนท์เจ้าของห้องตัวเป็นๆเขาบอกว่ามีปัญหานะฮะพักหลัง
ค่ะ
3-4 เดือนที่ผ่านมาตอนที่น้องมาเช่าหลังๆเนี่ยปัญหาจะมาสุมกันช่วงท้ายๆนะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็
อือฮึ ค่ะ
รีบย้ายออกไป
ความจริงถูกเปิดเผยทั้งหมดนะครับลองฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยคุณรัชชานนท์นะครับ
ตอน
ตั้งแต่กลอนประตูแล้วทำไมมันเป็นรอยแบบนั้น
คือเราส่งข้อความไปหาน้องเรื่องย้ายออกอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะย้ายออกภายในประมาณ7
ครับ ครับ
วันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พอถึงวันที่กำหนดอ่ะน้องก็แบบเหมือนบ่ายเบี่ยงอ่ะบอกว่าคือ ห้องยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาบอกว่าห้องน้ำไม่พร้อมเหรอ
ใช่ใช่เขาบอกว่าห้องน้ำไม่พร้อมเพราะว่าตอนที่นิติส่งอีเมลมาเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
ผู้เช่าอ่ะไม่ได้จ่ายค่าน้ำ แล้วเขาตัดน้ำเนี่ย5
ครับ
เดือนแล้วเราก็งงว่าน้องอยู่ได้ไงคือเราตั้งใจจะเดินเข้าไปในห้องแต่ว่าด้วยความที่ว่ากลิ่นมันเหม็นมาก
อยู่ยังไง
ก็เหมือนในคลิปเลยคือแบบ
แม่บ้านจะอ้วกอะเนาะ
เราถ่ายเราเข้าไปสุดไม่ได้เราก็บอกว่าไม่ไหวแล้วออกมาก่อนอ้วกอย่างเงี้ย ก็ให้แม่บ้านที่คอนโดมาครับ แม่บ้านก็คือแบบทำไปอ้วกไปครับก็อยากจะให้เขาแบบ
ท่านบอกเอ๊ะแล้วอยู่ดีๆไปถือวิสาสะเปิดห้องผู้เช่าได้ยังไง
ติดต่อเข้ามา
ค่ะ
คุณรัชชานนท์เนี่ยเขาวาง deadline ไว้แล้วคือคุยกับน้องแล้วน้องผลัดมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะเขาวาง
อือฮึ
deadline ไว้สุดท้ายคือถ้า8กันยายนที่ผ่านมาตอน 10 โมงเนี่ย
อืม
น้องนักศึกษาสาวคนนี้ผู้เช่าไม่ยอมมาเจอกัน
ค่ะ
ที่จะขอวิสาสะเปิดไปตรวจสอบห้อง
อือฮึ
แล้วน้องก็ไม่มาจริงๆนะฮะแล้วพอเปิดไปก็ตามสภาพคลิปที่เห็นเลยเนี่ยอันเนี้ย
แต่ประเด็นก็คืออย่างที่คุณรัชนนท์บอกว่าห้องเนี้ย ไม่จ่ายค่าน้ำ
ไม่จ่ายมา5 เดือนฮะ
แล้วก็เลยถูกตัดน้ำไปแล้วแต่เขาก็ยังอยู่ในนี้คุณผู้ชมที่มันเหม็นมากนอกจากกลิ่นขี้แมวแล้วอะเนาะ
ครับ
เขาบอกว่าขออภัยนะคะ
ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเล่าตรงนี้ไงเพราะมันตอนเที่ยง
ใน เขาบอกว่าเขาอยู่อ่ะเขาอยู่จริงๆอยู่ในสภาพที่มันไม่มีน้ำใช้แล้วเขาก็ขับถ่ายด้วย ในโถอ่ะ มันก็เลยเต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูล
เอาเป็นว่าในห้องน้ำเนี่ยส้วมล้น ล้นด้วยสิ่งที่คนและแมวต้องอยู่ต้องกินต้อง ขับถ่ายประมาณนี้นะฮะ
เออ โอ้คือ <laughs> โอ้ยไม่รู้ว่าอยู่กันได้ยังไงนะคะ
ตอนนี้ขาดการติดต่อจบประมาณนี้แล้วก็เคลียร์ห้องไปนะฮะเช่ามา1 ปี
แล้วห้องอ่ะห้องต้องทำใหม่อีกอ่ะ
ทำใหม่หมดเลยฮะ
เป็นแสนนะคะโอ้โหไม่รู้ว่าจะตามตัวเจอหรือเปล่า
ครับ ฟังแล้วกลุ้มแทน